สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วครับกับพี่ช่องพี่เจมส์รถแต่งสกลนะครับ วันนี้พามาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ มากับเมียกับลูกนะครับ นู่นครับรถเราจอดอยู่ตรงนู้น นู่น ฝนเพิ่งหยุดพอดีครับ
จับแม่ทางเขาจับแม่มแม่อุ้มได้ใช่ไหม
มาถึงอากาศกำลังดีนะครับ
เขาบ่ให้แม่อุ้มยางไปทางพุ่น
อากาศยามเย็น ตอนนี้ เวลาน่าจะประมาณ สี่โมงครับ สี่โมงนิดๆ เกือบสี่โมงครึ่งครับ เป็นฤดูเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ แต่น้ำยังไม่เยอะนะครับ ทางเขื่อนปล่อยน้ำระบายออกตลอดนะครับ น้ำก็เลยไม่ ไม่เยอะเท่าไหร่ คนก็มาเที่ยวเยอะมากนะครับ ช่วงนี้ นี่ครับ <coughs> นี่ครับมากับลูกชายครับ อย่าลูก น้ำ น้ำอะไร น้ำเขื่อน เอาเบาลูกเอาเบา น้ำเขื่อนอย่าใกล้เด้อลูกเด้อ
ตามนั้นดู
อืม ตามไม่ทันเด้อ แทนแทน
เอาแม่ แม่ไม่ไปละ แม่อยู่คนเดียวเด้อแม่เมื่อแล้ว
safety มันต้องห่วงครับ
มาอุ่น
เด็กรอดไม่ได้แน่นอนครับ
โน่นไปโน่น
มาหนึ่ง
ไปโน่นเลย
มา
ไปไหน
มาอุ่น
น้ำลึกมาก
คุณป้า
โอ้
โอ้
ปลายังน้ำเจียวเงาเงาอยู่นี่
ตอนนี้ระดับน้ำ เกือบร้อยแปดสิบแล้วครับ ร้อยแปดสิบเมตรนะครับ โอ้ อากาศดีครับวันนี้ ที่เที่ยวขอนแก่นครับ เขื่อนอุบลรัตน์ วันนี้มากับภรรยากับลูก
เดี๋ยวไง
ใครอยู่ใกล้ๆเคียงๆนะครับ มองหาที่เที่ยวนะครับขอนแก่นครับ เขื่อนอุบลรัตน์ มาได้ทั้งครอบครัวนะครับ อาหารการกินเยอะแยะครับ ข้างล่างครับเป็นโซนอาหาร ข้างบนนั้นเป็นโซน ที่พักนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะได้ไม่มีที่พัก ระวังระวังลูก ระวังเด้อ
อันไง
ระวังเด้อ
โอ้แท่นแท่นรถยังนั่น รถรถ พูน
อากาศดีมาก ลมเย็นนะครับ ไม่มีแดดครับ ช่วงสี่โมงพอดี มากันได้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปอัปเดตใหม่ วันนี้ครับ